วันนี้จะปามาแอ่วกาดกองม่วนในโรงเรียนเจ้า โรงเรียนบ้านปางห้าจัดกิจกรรมวันภาษาไทย อาจจะจ๊าไปหน้อยนึ่ง เพราะว่าน้ำท่วมนะเจ้า นักเรียนมาโรงเรียนบ่ได้ แต่จะใดเฮาก็จัดหื้อนักเรียนเจ้า วันนี้ ผอ.ก็มาเปิดงาน มีก๋านตัดริบบิ้น ละอ่อนก็แต่งตั๋วน่าฮักนะเจ้า แล้วก็แต่ละคนก็จะได้ออกร้านมาซื้อขนม มาคุย มาสื่อสาร แล้วก็ได้สมุดบันทึก วอล์กแรลลี่ เดินบันทึกกิจกรรมไปนะเจ้า ใผบันทึกครบก็มาแลกขนมกั๋น กิจกรรมวันนี้แบ่งเป๋นสองช่วง ช่วงเจ๊าก็จะเป๋นกาด มาตอนก็เป๋นก๋านแสดง ละอ่อนก็ม่วนกั๋นต๋ามภาษา ฝนก็ตกเกือบวันค่ำนะเจ้า ป้าครูต่ายจะปามาผ่อบรรยากาศในงานเป๋นจาใดเจ้า เจิญผ่อเลยเจ้า บางร้านก็ขายม่วน ขายหมด ขายเร็ว บางร้านก็ขายหมด แต่ว่าขาดทุนนะเจ้า ขาดทุนบ่ว่าเสียหน้าบ่ได้นะเจ้า พอมาคิดกำไรรายรับรายจ่าย บางจั้นก็ขาดทุน แต่ทั้งนี้ละอ่อนก็ได้ประสบก๋ารณ์ ได้ฮู้จักเรื่องก๋านวางแผน ก๋านค้าขาย ก๋านใจ๊กำอู้ในก๋านสื่อสาร ประสบก๋ารณ์เหล่านี้ก็จะหล่อหลอมหื้อเขาได้ฮู้จักแก้ปัญหาตี้เขาพบเจอ แล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจ๋ำวันได้ สิ่งต่างๆ เหล่านี้นะเจ้า ก็ถือว่าเป๋นกิจกรรมเล็กๆ น้อยๆ ได้เสียงหัวเราะ ได้รอยยิ้ม เป๋นประสบก๋ารณ์ตรงของนักเรียน เผื่อวันนึ่งเขาจะได้นำสิ่งเหล่านี้ไปใจ๊ในชีวิตประจ๋ำวัน ก็ขอขอบคุณคุณครูโรงเรียนบ้านปางห้าทุกคนนะเจ้า ขอบคุณเจ้า แหมน้อยนึ่งนะเจ้า ตี้ลืมบ่ได้ก็ขอบคุณผู้ปกครอง ก็นักเรียนทุกคน นักเรียนโรงเรียนบ้านปางห้าตี้พร้อมใจ๋กั๋นแต่งตั๋วน่าฮักน่าฮัก มาร่วมงานเป๋นก๋านสร้างสีสันหื้องานในวันนี้ตวยเจ้า ขอบคุณเจ้า